สวัสดีวันพระครับคุณผู้ชมครับพี่ริวถ่ายทอดสดจากวิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับตอนนี้นะฮะต้องบอกว่า เราได้ประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางประธานพรนะครับสูง8 เมตร 50นะครับเนื้อทองเหลืองประดับเพชรแท้นะครับและอาคารวิหารโพธิสัตว์กวนอิมตอนนี้สำเร็จแล้วนะครับแต่สิ่งที่คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะใครที่เคยมาที่วิหารตอนนี้ถนนเราเปลี่ยนไปแล้วครับแตนเห็นไหมครับถนนงดงามแล้วนะฮะอันนี้ต้อง นะครับท่านนายกท่านดร.วิเจริญนนทสิทธิ์นะครับผมนายก เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะยังได้รับความกรุณานะครับจากท่านผอ.กองช่างนะครับมาควบคุมดูแลงานนะครับจัดการเรื่องการระบายน้ำเพื่อให้ชาวบ้านในซอยราชทูลเกล้าเนี่ยนะครับได้ใช้ถนนกันอย่างสะดวกแล้วก็ราบรื่นตอนนี้ต้องบอกว่าถนนสวยงามแล้วพร้อมรอทุกท่านนะครับมาชมความงามแล้วก็มาสักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางประธานพรนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูตึกวิหารโพธิสัตว์กวนอิมกันนะฮะตามริวมาเลยครับ ต้องบอกว่าใครเป็นลูกบ้านนะครับ เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองโชคดีมากเลยที่มีท่านดร.วิเชียรและท่านผอ.กองช่างคอยดูแลลูกบ้านเหมือนลูกตัวเองเลยนะครับใส่ใจในทุกเรื่องเลยนะไม่ได้มาทำให้แค่วิหารนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับ นี่เมื่อคุณผู้ชมมาถึงนะครับผมเรายังไหว้ด้านในเหมือนเดิมนะครับไหว้ตึกกวนอูทุกอย่างเหมือนเดิมเลยเสร็จแล้วเราจะมาด้านนี้ครับ สู่ประ โพธิสัตว์นะครับก็คือพระโพธิสัตว์ ประธานพรครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับผมนี่คือบทสวดนะครับที่ทุกท่านจะต้องใช้ในการสวดมนต์นะครับแล้วก็อยากให้อ่านด้านล่างด้วยนะครับเรามีให้ท่านได้เดินเวียนทักษิณาวัตร3รอบขอพรต่อองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมซึ่งประดิษฐานอยู่ชั้น2นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมนะฮะ บริเวณด้านแรกนี้อยากให้คุณผู้ชมมาไหว้ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ขอพรต่อองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมองค์ใหญ่นะครับซึ่งเป็นปางประทานพรนั่นเองครับ เมื่อขอพรเสร็จแล้วเชิญเข้าด้านในผม ด้านในนี้นะครับก็จะประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม แท้เพชรแท้ทับทิมแท้ไพลินแท้บุษราคำแท้นะครับแล้วก็ นี่คือความงดงามของบริเวณด้านในนะครับเมื่อไหว้ขอพรต่อพระโพธิสัตว์กวนอิมเสร็จแล้วนะครับเราก็มาไหว้เทพไท้ส่วยนะครับเพื่อให้คุ้มครองดวงชะตาของแต่ละท่านนะครับใครเกิดปีไหนเดือนไหนวันไหนนะฮะจะได้รู้ว่าเป็นองค์ไหนนะครับมาดูตรงฐานนี้ได้เลยนะครับเพื่อการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดวงชะตาของเรานั่นเองนะครับส่วนบริเวณด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ พระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือหรือสำหรับคนที่อยู่ในปีชงนั่นเองนะครับจะเห็นว่าจะมี12นักกษัตริย์ด้วยนะครับแต่ละนักกษัตริย์ไหนชงนะครับจะมีคำว่าชงให้คุณขอพรด้วยแล้วก็ ปีชงประจำปีนี้นะครับก็คือองค์นี้เลยครับ ตา ขอพรส่วนใครปีลิงที่โดนกระทบหนักๆมาพรกับท่านต้าเส้นเหยนะครับผมหรือว่าท่านเฮงเจียนั่นเองนะครับนี่คือบริเวณชั้นหนึ่งนะครับผมบรรยากาศงดงามสวยงามมากเลยนะครับท่านสามารถมาถ่ายรูปมานั่งสมาธิมาสวดมนต์ได้เลย ยินดีต้อนรับนะครับก่อนที่ ชั้นสอง เราจะไปศาลาฉือเปยครับศาลาฉือเปยนี้เป็นศาลาน้ำตกนะฮะ ที่มีความงดงามมากเป็นกวนปางประทานพรให้ท่านมาลองน้ำเพื่ออธิษฐานขอพรเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับทุกคนที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาด้านนี้กันเลยนะครับนี่ ตรงนี้เรียกว่าศาลาฉือเปยนะครับหรือศาลาแห่งความเมตตานะครับ เป็นศาลาที่ลูกหลานของคุณแม่นะครับ ชื่อโส่นะครับที่อยากจะทำให้คุณแม่ได้มีโอกาสทำบุญนะครับผมองค์ปางประทานพรนะครับทุกท่านก็มาลองน้ำแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ล้างมือปะพรมเช็ดตัวขับไล่สิ่งไม่ดีนะครับผมเป็นสิริมงคลนะฮะสวยงามมากครับองค์นี้ เอาละครับเสร็จจากศาลาน้ำตกแล้วนะครับเราจะขึ้นไปเดินเวียนทักษิณาวัตรกันนะครับทุกท่านตามพี่ริวขึ้นมาที่ชั้น2นะครับ เมื่อไหว้จากตึกกวนอิมแล้วเดินออกมานี่นะครับ นี่ สวยงามมากครับผม นะฮะเราก็จะมาขึ้นที่จุดนี้นะครับเพื่อขึ้นไปชั้น2นั่นเองนะครับเวลาขึ้นขอให้ทุกคนถอดรองเท้าด้วยนะครับ กระเบื้องนี้เป็นกระเบื้องหินอย่างดีไม่ร้อนนะครับผม เมื่อขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับให้ทุกท่านเดินอ้อมแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาเข้าสู่ประตูด้านหน้านะครับ ท่านมาขอพรนะครับกับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมสี่ทิศนะฮะสามารถเดินเวียนทักษิณาด้านในได้นะครับ ให้อธิษฐานนะครับท่องคำว่าหนานอูหนานไห่กูครับ เดินวนให้ได้3รอบ ด้านในก็ได้หรือด้านนอกก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วใครอยากนั่งสมาธิก็เชิญนะครับ จะประกอบด้วยองค์กวนอิมนะครับ ทรง นะครับผมประกาศตนเป็นพุทธมามกะนะครับนะฮะต่อมาครับด้านนี้คืออยู่อี้ให้สมปรารถนาในสิ่งที่เราจะขอพรนะครับ ต่อมาด้านนี้คือปางประธานบุตรนะครับหลายคนที่อยากมีลูกก็มาขอที่นี่ได้นี่มีคนมาขอสำเร็จก็เอารูปปั้นกุมารมาตั้งไว้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะอันนี้เป็นปางประธานพรนั่นเองนะครับผมเราสามารถเดินวนแบบนี้นะครับจนครบ3รอบได้ส่วนใครที่บอกว่าอยากจะเดินวนให้กับกวนอิมองค์ใหญ่นะครับเราก็ โทษทีครับไม่ได้สวมรองเท้านะครับเราก็มายืนด้านหน้าแบบนี้นะครับอธิษฐานเสร็จต่อองค์กวนอิมสีพระพักตร์แล้วเราก็เดินท่องเลยครับนานอูนานไห่กูฝอ นานอูนานไห่กูฝอ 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 ตอนนี้นะฮะเรากำลัง เพื่อให้คำขอพรของเรานั้นสำเร็จผลทุกประการนั่นเองนะครับ เมื่อทุกท่านเดินเวียนครบหนึ่งจบแล้วให้อธิษฐานนะครับว่าขอให้คำขอพรนั้นสำเร็จผลเป็นจริงทุกประการนะครับแล้วเราก็เดินวนจนครบ3รอบครับผมเป็นไงกันบ้างครับนี่คือความวิจิตรและความสวยงามนะครับของวิหารอริยเจ้ากวนอูและวิหารโพธิสัตว์กวนอิมนะครับบนเนื้อที่1ไร่ครับผมนะฮะ ก็ทุกท่านยังสามารถชมความงามได้โดยการไปยืนบนตึกวิหารอริยเจ้ากวนอูแล้วก็ถ่ายรูปกับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมได้นั่นเองนะครับผมนะฮะวันนี้ก็เลยอยากพา วิหาร ต้นไม้ออกดอกอะไรแล้วเนี่ยพี่ริวก็จะมีโต๊ะให้ทุกคนมานั่งพักผ่อนจะได้ไม่ต้องรีบกลับนะครับมาไหว้พระขอพรกันนั่นเองครับ เป็นไงบ้างคุณผู้ชมมีคอมเมนต์อะไรไหมครับอยากถามอะไรไหมเชิญเลยนะครับถ้ามีคอมเมนต์ช่วยอ่านด้วยนะฮะ
มีแต่คำว่าสาธุนะครับ แล้วก็
ครับ
คุณริวสร้างได้สวยงามมากเพราะเพชรบุรีสวยงามมาก
อนุโมทนากับสาธุชนทุกท่านครับพี่ริวไม่สามารถทำได้นะครับถ้าไม่มีสาธุชนร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผม จ้ะ
เดี๋ยวจะมีโอกาสจะมากราบไหว้นะครับ
ครับยินดีต้อนรับครับที่นี่ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะครับยกเว้นที่ท่านจะซื้อดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระที่นี่ไม่มีการบังคับทำบุญนะครับทุกอย่างจะต้องทำด้วยเจตนาและความตั้งใจจริงเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่ริวจะพาคุณผู้ชมไปชมความงดงามขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมฝั่งตึกเทพเจ้ากวนอูกันครับตามมาเลยครับ นี่นะฮะนี่ด
อยากมาแล้วเจอพี่ริววันไหนบ้างครับ
อกไม้เจอพี่ริวทุกวันครับดอกไม้นี่เป็นจิตอาสาทุกคนนะครับผมนะฮะคุณอุร้านมาซาลุนะครับจิตอาสาทุกคนมาร่วมกันปลูกนะครับให้ตึกนี้หอมงดงามสมดังตึกหรือเป็นดินแดนแห่งโพธิสัตว์นั่นเองนะครับ
วิหารเอเลียเจ้ากวนอูเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับพี่ริว
วันธรรมดานะครับจันทร์ถึงศุกร์เปิดเวลา 9 โมงครับปิด 5 โมงเย็น 9 โมงเช้าปิด 5 โมงเย็นนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์เปิด 10 โมงนะครับปิด 5 โมงเย็นเช่นเดียวกันครับผม
ไม่ ทำบุญลงศพแล้วคะ
อ๋อที่ไม่ทำบุญลงศพแล้วเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำนะครับเพราะว่าประชากรสูญเสียชีวิตน้อยลงจากสถานการณ์โควิดนะครับการไม่มีเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับก็เพื่อว่าหมายความว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีไม่มีคนตายแล้วนั่นเองนะครับเราเลยไม่อยากให้มีแบบนี้นะฮะนอกจากมีเหตุการณ์จำเป็นเราจะแจ้งคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราพอมาถึงตึกวิหารอริยเจ้ากวนอูทุกคนไหว้ด้านนอกเสร็จแล้วนะครับเราจะต้องมาเดินเข้าอุโมงค์นี้นะครับ อุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ฆ่าเชื้อนะครับผมได้รับความกรุณาจากบริษัทยูไนเต็ดฟู้ดจำกัดมหาชนนะครับเราก็มายืนล้างตัวในนี้ก่อนพอล้างตัวเสร็จแล้วนะครับเราออกจากที่นี่เราขึ้นไปด้านบนกันครับ
สวัสดี
นะฮะที่นี่ก็จะมี คอยนำสวดมนต์ให้ท่านเพราะนั้น ท่านใจสวดก็พอแล้วนะจ๊ะ ครับบนนี้เรียกว่าหอพระพุทธนะครับหลายท่านคงคุ้นเคยแล้วนะฮะแต่เราจะไปชมความงดงามบนพื้นที่1ไร่นะครับของวิหารอริยเจ้ากวนอูเชิญครับ
ตั้งอยู่ที่บางบัวทองนะครับ
ที่หยุดพูดนี่ไม่ใช่อะไรนะเหนื่อย <laughs> ครับผม นี่ เรามาชมความสวยงามครับใกล้ๆเลยนะให้กล้องซูมไปใกล้ๆให้ทุกคนได้เห็นเพชรนะครับหน้ากว้างเท่ากับ10 กะรัตเลยนะครับ
อันนี้เป็นองค์ท่านกวนอู
นะนี่ก็เป็นความงดงามนะครับทุกท่านก็จะมีอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับก็คือบริเวณนี้นั่นเองครับผมสวยไหม
ใช่ แล้วทางวัดเราวิหารเราก็จะมีผ้าแดงให้แขวน
นี่นะครับ ก็ทุกท่านลองดูความงามนะครับเนี่ยทุกท่านสามารถมาเดินเวียนอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะหลายท่านก็จะเดินเวียนทักษิณาแบบนี้ไปนะครับ ขอพรต่อองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะฮะปางประทานพรนั่นเองครับผม เอาละครับเราจบด้วยความสวยงามนะครับ การแห่งนี้เกิดขึ้นสาธุชน คนหนึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิหารจะได้รับการต้อนรับ นะฮะ จะได้การต้อนรับจากทุกๆท่านแล้วก็ได้รับความกรุณาจากทุกท่านมากราบไหว้พระขอพรนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆสวัสดีในวันพระครับ